หวงไฟหง
มาจากไหนอะหลง เฮ้ย โอ้โหอาจารย์หวง อะไรเนี่ย โอ้ยปักชึกเลย พี่ใหญ่ บ้านระวัง
การ
หมดจะโดนซะแล้ว
เฮ้ย
นะเนี่ย มาได้ไงเนี่ย
เร็ว
ได้เออ
หยุดก่อน อย่าทำร้ายเขา
นายเป็นใคร ทำไมถึงจะฆ่าอาจารย์หวง
หวงไฟหง แกฆ่าพ่อฉันแกต้องชดใช้
อาจารย์เหลยตายแล้วเหรอ
อาจารย์เหลยคือใคร
เหลยกังอาจารย์เหลย
นี่ลูกชายพี่ใหญ่เหลยเหรอ นายใจเย็นก่อน พี่ใหญ่เหลยตายได้ยังไง
แกทำพ่อฉันโดดน้ำตาย
นายมันชั่ว อาจารย์เคยช่วยพวกนายไว้แท้ๆจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง
แค่ก็รู้ว่าอาจารย์เป็นคนดีอย่ามาใส่ร้ายนะ
เออนั่นสิ
แกฆ่าพ่อแม่ฉัน
ไม่จริง
โอ้ยโกหกนี่โกหก
ไฟ
ทุกท่านใจเย็นๆก่อน
อืม
นายบอกว่าอาจารย์หวงไปฆ่าคนนี่เป็นความผิดสถานหนัก นายต้องบอกมาให้ชัดว่าอาจารย์หวงฆ่าอาจารย์เหลยยังไง อาจารย์หวง เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ตอนที่คุณกับพี่เหลยแข่งกันผมเป็นคนจัดการเอง แต่พอคุณชนะแล้ว พี่เหลยก็ออกจากกวางโจว พี่เหลยกลับมากวางโจวตั้งแต่เมื่อไหร่ และมันเกิดอะไรขึ้นอีก
ผมเจอกับอาจารย์เหลยจริง แต่ไม่นึกว่าเขาจะ ยังไงก็เถอะ ก็เพราะว่าปีนั้นผมเป็นวัยรุ่นคึกคะนอง พอชนะอาจารย์เหลยแล้ว ก็ไปพูดดูถูกเขา บีบให้ครอบครัวของเขาออกจากกวางโจว ทำให้สองพ่อลูกต้องแยกจากกัน จนทุกข์ทรมาน ทั้งหมดมันเป็นเพราะผมเอง แต่ยังไง ผมก็ผิด ขอโทษด้วย
หวงเฟยหง ฉันจะฆ่าแกให้ได้